ก็สำหรับ คนที่ทำคนเดียวนะครับ เวลาใส่ กันชนหน้าหรือว่าสเกิร์ตหน้านะครับ ต้องหาอะไรรองนะครับ ให้ได้ระดับนะครับ เราก็เพื่อที่เราจะได้ใส่ ตัวปลั๊ก ไฟ เขาเรียกว่าไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกได้ง่าย แล้วก็จะไม่หน่วง แล้วก็จะได้ใส่ ได้ง่ายๆนะครับ เวลาใส่คนเดียวนะหาอะไรรองด้านล่าง ความสูงก็ประมาณ 1 ฟุตประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ ก็หลังจากที่ทำการนะครับ เพื่อนๆถอด กันชนหน้าออกนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ก็แนะนำให้เอากล่องรองตอนถอดนะครับ ไม่งั้นมันจะ หลุดแล้วตัวนี้จะแขวนนะครับ จะขาด ก็ หลังจากนั้นนะเอากันชนหน้าออกเสร็จเรียบร้อยก็อันดับต่อไปก็เอา ตัว กั้นตรงนี้ออกนะครับเขาเรียกว่าคานกระจังหน้านะครับ คานกระจังหน้า คานกันชนนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กกันชนนะครับ นี่ทำสีไปแล้วก็จะไล่ออก คลายน็อตออกทีละตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคฮะ ตอนถอดเราก็ปลดนี่ครับ ตัวยึดเขาอินเตอร์ ฝั่งเข้านะครับ ฝั่งเข้ามาทางนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ถอดออกอินเตอร์ออกก่อนมันถึงจะออกง่ายครับผม ก็น็อตเบอร์ 12 2 ตัว แล้วก็ปลดออกได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับผมตอนนี้นะครับ ผมก็จะถือโอกาสนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดคอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนแอร์ไปด้วยนะครับ คอยล์ร้อนแอร์แล้วก็ อันนี้เป็นคอยล์ร้อนแอร์นะครับ แล้วก็ไอ้ข้างหลังเนี่ยเป็นหม้อน้ำนะครับ ก็จะถือโอกาสใช้แปรง ชุบน้ำยาหรือว่าเป็นซันไลต์ก็ได้ครับ ไล่ปัดปัดปัดเช็ด ล้าง คอยล์แอร์ไปด้วยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้ทำเองก็ เราอยากทำอะไรก็ได้ เราเจออะไรผิดปกติ เราอยากทำเพิ่มก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับ นะ ปกติเราจะรื้อแล้วก็ใส่เลย อันนี้เรารื้อเช็ดเจอตรงไหนผุสกปรกแล้วก็พ่นทำสี เก็บนู่นนี่นั่นแล้วแต่เราชอบนะครับ ก็เดี๋ยวต่อเลย ใส่อินเตอร์ต่อนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญ นี่ก่อนนะครับ ก็ทำการตัดปลายออกนะครับ วัดตัดปลายให้เรียบร้อยทำการเจียลบคมนะผมก็จะลองยางด้วยนะครับ ลองยางในมอเตอร์ไซค์ครับผม เสร็จแล้วอย่าเพิ่งเจาะลงไปลึกนะครับ แล้วเราค่อยใช้ ประแจขันเอานะครับ ใช้น้ำหนักมือตึงนะครับ ถ้าเราใช้ดอกสว่านหรือว่าสว่านเจาะเข้าไปเลยเนี่ยบางทีรูดนะครับ เพราะว่าสว่านตัวนี้ไม่มี torque ปรับนะครับ ก็จะเจาะแรงไปเลยแล้วก็รูดเกลียวก็เสียรูก็เสียเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีดอกสว่านรุ่นที่ปรับ torque ได้ก็เจาะเข้าไปได้เลย มันชนมันก็รูดตามน้ำหนักนะครับ แนะนำให้เจาะแค่ให้ร้อยผ่านนะครับ แล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 8 หมุนเอานะครับ มันจะรู้น้ำหนักครับ จะได้ไม่รูดนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำคาน อันนี้เอาน็อตมาลองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำคานเสร็จก็น่าจะสวยงามนะครับ ช่องไฟด้านหลังตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงช่องห่างระหว่างคานหลังกับตัวอินเตอร์นะครับ สองข้างจะปรับให้ห่างกันพอดีนะครับ จะปรับให้ห่างกันพอดีนะครับ จะไม่ชิดจะไม่เอียงนะครับ เนื่องจากว่าเราทำให้มุมของไอ้ฐานอินเตอร์ตรงนี้ให้ทำมุมกับคานหน้าเรียบร้อยนะครับ มันก็จะสวยงามแล้ว นะเอามุมทำมุมกับ องศานะทำมุมองศากับไอตัวคานหน้า มันก็จะช่องไฟด้านหลัง มันก็จะห่างสวยๆนะครับ นี่มือเข้าได้ประมาณนี้ครับ1 นิ้ว เท่ากันกับด้านหลังนะครับ บางคนติดเอียงนะครับ ติดเอียงแล้วก็อินเตอร์ชนคานหลังนะครับ มันก็ไม่สวยนะครับ เราต้องใส่ใจรายละเอียดให้ดีๆนะครับ เพราะว่า พวกนี้เวลาเจาะแล้วมันเจาะเลยนะครับ มันจะ แก้ไขอะไรค่อนข้างลำบากนะครับ เจาะแล้วถ้าเจาะหลายรูมันก็จะพรุนมันก็จะไม่แน่นนะครับ นะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบนะครับ คานหน้า อันนี้เป็นตัว คานกันชน อันนี้เป็นคานสเกิร์ตนะครับตัวบังหน้านะครับ ตัวนี้ก็ต้องเจาะออกนะครับ เจาะออกแล้วก็ทำสีใหม่นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็ติด ตั้งนะครับ ตัวคานหน้าคานล็อกตัวสเกิร์ตหรือว่าตัว กันชนหน้านะครับ ก็ติดนะตรงนี้เจาะออกนะครับ เจาะเหล็กตรงนี้ออกแล้วก็ทำสีดำนะครับพ่นสีดำเก็บรายละเอียด ใส่ cover ด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ